สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันพุธ ที่ ยี่สิบ นะครับ ตุลา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราจะมีเรื่องราวมาแบ่งปันกันนะครับ สิ่งที่จะมาแบ่งปันนะครับ ก็คือเมืองหลวงนะครับ ในทวีปเอเชียนะครับ สี่สิบแปด ประเทศนะครับ แล้วก็จะมีรูปธงชาติของเมืองหลวงแต่ละประเทศ เป็นภาพประกอบนะครับ มาให้น้องๆหนูๆท่านใดสนใจนะครับ เพื่อจะได้นะครับ เอาไปเป็นความรู้รอบตัวนะครับ มาเริ่มกันที่ประเทศที่หนึ่งเลยนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับ เมืองหลวงชื่อว่า พนมเปญนะครับ ชื่อทางการก็ราชอาณาจักรกัมพูชานะครับ อยู่ทวีปเอเชียนะครับ มีรูปธงชาติประกอบนะครับ แล้วก็มีแผนที่โลกนะครับ ประกอบนะครับ ประเทศที่สองนะครับ ประเทศกาตาร์นะครับ เมืองหลวงชื่อโดฮานะครับ ชื่อทางการรัฐกาตาร์นะครับ อยู่ทวีปเอเชียเหมือนกันนะครับ อันนี้คือธงชาตินะครับ อันนี้คือดูจากแผนที่โลกนะครับ นิดเดียวครับ พื้นที่นะครับ นิดหนึ่งนะครับ เล็กนิดเดียว ต่อไปประเทศที่สามนะครับ ประเทศเกาหลีใต้ครับ เมืองหลวงชื่อโซล โซลนะ โซล ชื่อทางการสาธารณรัฐเกาหลีนะครับ อันนี้คือธงชาตินะครับ ประจำประเทศเกาหลีใต้นะครับ อันนี้แผนที่โลกนะครับ คร่าวๆนะครับ ประเทศที่สี่เกาหลีเหนือนะครับ เมืองหลวงเปียงยางนะครับ ชื่อทางการสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีนะครับ มุมขวามือด้านบนนี้ก็คือธงชาตินะครับ ประเทศที่หก คีร์กิสถาน เมืองหลวง ชื่อ บิชเคก ชื่อทางการ สาธารณรัฐ คีร์กิสนะครับ ธงชาตินะครับ ต่อไปประเทศที่เจ็ดนะครับ คูเวตนะครับ เมืองหลวงนะครับ คูเวตซิตี้นะครับ หรือคูเวตซิตี้นะครับ ชื่อทางการรัฐคูเวตนะครับ ธงชาตินะครับ ประเทศที่แปด จอร์เจียนะครับ เมืองหลวง ทบิลิซี ทบิลิซี ชื่อทางการจอร์เจียนะครับ ธงชาตินะครับ ประเทศที่เก้า จอร์แดนครับ เมืองหลวง อัมมานครับ ชื่อทางการประเทศ ราชอาณาจักร ฮัมไมจอร์แดน ธงชาตินะครับ ขอโทษนะครับที่ไปไว ประเทศที่สิบ ประเทศจีนนะครับ เมืองหลวงปักกิ่งนะครับ ชื่อทางการสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ธงชาตินะครับ ตำแหน่งครับ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลครับ ประเทศที่สิบเอ็ด ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ เมืองหลวง รียาด ชื่อทางการรัฐอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะครับ ประเทศชาติ ธงชาตินะครับ ตำแหน่งพิกัดบนโลกครับ ประเทศที่สิบสอง รัสเซียครับ เมืองหลวง ประเทศซีเรียครับ ขอโทษครับ ประเทศที่สิบสอง ซีเรียครับ เมืองหลวง ดามัสกัสนะครับ ชื่อทางการสาธารณรัฐอาหรับซีเรียครับ ธงชาติครับ อันนี้ประเทศไทยครับ ปึ๊บ อันนี้คือประเทศซีเรียครับ ไกลกันพอสมควรครับ ประเทศที่สิบสาม ไซปรัส เมืองหลวง นิโคเซียครับ สาธารณรัฐไซปรัส ธงชาติครับ ไปประเทศที่สิบสี่ ประเทศญี่ปุ่นครับ เมืองหลวงครับ โตเกียวครับ ชื่อทางการก็ญี่ปุ่นครับ ธงชาติครับ ประเทศที่สิบห้า ติมอร์เลสเตครับ เมืองหลวงครับ ดิลีครับ ชื่อทางการสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตครับ ธงชาติครับ พิกัด ประเทศที่สิบหก ประเทศตุรกีครับ เมืองหลวงครับ ฮังการาครับ ชื่อทางการครับ สาธารณรัฐตุรกีครับ ธงชาติครับ ประเทศที่สิบเจ็ด ประเทศเติร์กเมนิสถานนะครับ ชื่อทางการครับ เติร์กเมนิสถานครับ เมืองหลวง อาชกบัตครับ ธงชาติครับ ตำแหน่งบนโลกครับ ประเทศทาจิกิสถาน เมืองหลวงครับ ดูชานเบครับ ชื่อทางการครับ สาธารณรัฐทาจิกิสถาน ธงชาติครับ ประเทศที่สิบเก้า ประเทศไทยครับ บ้านเราเองครับ ไทยแลนด์ เมืองหลวง กรุงเทพมหานคร ชื่อทางการราชอาณาจักรไทย ธงชาติครับ ตำแหน่งบนโลกครับ ประเทศที่ยี่สิบ เนปาลครับ เมืองหลวง กาฐมาณฑุครับ ชื่อทางการ สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลครับ ธงชาติครับ ประเทศบรูไนครับ เมืองหลวงครับ บันดาร์เซรีเบอกาวันครับ บันดาร์เซรีเบอกาวันครับ ชื่อทางการ บรูไนดารุสซาเลมครับ บรูไนดารุสซาลัมครับ ธงชาติครับ ประเทศบังกลาเทศครับ เมืองหลวงครับ ธากาครับ ชื่อทางการสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศครับ ธงชาติครับ ตำแหน่งบนโลกครับ ประเทศที่ ยี่สิบสาม บาห์เรนครับ เมืองหลวง มานามาครับ ชื่อทางการราชอาณาจักรบาห์เรนครับ ธงชาติ ประเทศที่ ยี่สิบสี่ ปากีสถานครับ เมืองหลวง อิสลามบัด ชื่อทางการ สาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน ธงชาติ ประเทศที่ ยี่สิบห้า ปาเลสไตน์ เมืองหลวง เยรูซาเล็ม ชื่อทางการรัฐปาเลสไตน์ ธงชาติครับ ประเทศที่ ยี่สิบหก พม่า เมืองหลวง เนปิยดอครับ เนปยีดอ ชื่อทางการสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่าครับ ธงชาติครับ อยู่ติดกับประเทศไทยครับ ประเทศที่ ยี่สิบเจ็ด ฟิลิปปินส์ เมืองหลวง มะนิลาครับ ชื่อทางการสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ธงชาติ ตำแหน่งบนโลก ประเทศภูพานครับ เมืองหลวง ทิมพู ชื่อทางการราชอาณาจักรภูพาน ธงชาติ ตำแหน่ง ประเทศมองโกเลีย เมืองหลวง ฮูลานบาตา ชื่อทางการมองโกเลีย ธงชาติ ตำแหน่ง ประเทศที่ สามสิบ ครับ มัลดีฟส์ครับ เมืองหลวงมาเล ชื่อทางการสาธารณรัฐมัลดีฟส์ ธงชาติ พิกัด ตำแหน่งบนโลก ประเทศมาเลเซียครับ เมืองหลวง กัวลาลัมเปอร์ ชื่อทางการมาเลเซีย ธงชาติ ประเทศเยเมนครับ เมืองหลวง ซานา ชื่อทางการสาธารณรัฐเยเมนครับ ชื่อทางการของประเทศ ธงชาติครับ สามสิบสาม ประเทศลาว เมืองหลวงชื่อเวียงจันทน์ครับ ชื่อประเทศนะครับ ทางการครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ธงชาติ พิกัด ประเทศที่สามสิบสี่ครับ ประเทศเลบานอนครับ เมืองหลวง เบรุต ชื่อทางการของประเทศ สาธารณรัฐเลบานอน ธงชาติครับ ตำแหน่ง สามสิบห้า ประเทศเวียดนามครับ เมืองหลวงฮานอย ชื่อทางการสาชื่อทางการประเทศ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครับ ประเทศชาติครับธงชาติครับ สามสิบหก ประเทศศรีลังกาครับ เมืองหลวงศรีชยวันศรีชยวันธนปุระโกเต โกเต ศรีชยวันธนปุระโกเต ชื่อทางการครับ สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาครับ ชื่อทางการของประเทศ ธงชาติครับ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เมืองหลวง อาบูดาบี ชื่อทางการประเทศ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ธงชาติ สามสิบแปด ประเทศสิงคโปร์ เมืองหลวง สิงคโปร์ ชื่อทางการสาธารณรัฐสิงคโปร์ ธงชาติ สามสิบเก้า อัฟกานิสถาน เมืองหลวง คาบูล ชื่อทางการประเทศ เอมิเรตส์อิสลามอัฟกานิสถาน ธงชาติ พิกัด สี่สิบ ประเทศอาเซอร์ไบจาน เมืองหลวง บากู ชื่อทางการประเทศ สาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน ธงชาติ ประเทศอาร์เมเนีย เมืองหลวง เยเรวาน ชื่อทางการประเทศ สาธารณรัฐอาร์เมเนีย ธงชาติ พิกัด สี่สิบสอง ประเทศอินเดีย เมืองหลวง นิวเดลี ชื่อทางการ สาธารณรัฐอินเดีย ประเทศ ธงชาติ พิกัด สี่สิบสาม ประเทศอินโดนีเซีย เมืองหลวงจาการ์ตา ชื่อทางการสาชื่อทางการประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ประเทศธงชาติ มองไม่เห็นเลยนี่ สี่สิบสี่ ประเทศอิรัก เมืองหลวงแบกแดด ทวีปเอเชีย ชื่อทางการสาธารณรัฐอิรัก ธงชาติ สี่สิบห้า ประเทศอิสราเอล เมืองหลวง เยรูซาเล็ม ชื่อทางการประเทศ รัฐอิสราเอล ธงชาติ ประเทศ สี่สิบหก อิหร่าน เมืองหลวง เตหะราน ชื่อทางการประเทศ สาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ธงชาติ ประเทศอุซเบกิสถาน เมืองหลวง ทาชเคนต์ เมืองหลวง ทาชเคนต์ สาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ธงชาติ สี่สิบแปด ประเทศโอมาน เมืองหลวง มัสกัต ชื่อทางการประเทศ รัฐสุลต่านโอมาน ทวีปเอเชียนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบแปด ประเทศนะครับ ชื่อประเทศและเมืองหลวงนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ มีไว้แบ่งปันนะครับ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์นะครับ ได้โปรดแบ่งปันนะครับ ขอบคุณมากครับ